มีภาพสวยๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เรียกว่าเป็นภาพความประทับใจนะคะของพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่ตระการตาไม่เพียงแค่ประสบนิกรชาวไทยที่ติดตามรับชมนะคะผ่านทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทีวีนะคะออนไลน์แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางไปดูไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองไปร่วมในพระราชพิธีนี้ด้วยการไปเฝ้ารอรับเสด็จนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีค่ะก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆไม่เพียงแต่คนไทยนะคะเพราะมีชาวต่างชาติที่ทั้งเป็นนักท่องเที่ยวนะมาเที่ยวอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานนี้ด้วยรวมไปถึงค่ะชาวต่างชาตินะคะก็ให้ความสนใจกับพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเราต้องเรียกว่าเป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะคะเราเห็นมาตั้งแต่วันซ้อมจนได้เห็นภาพวันจริงโอ้โหประกอบกับ
ครับ อืม ครับ อืม ผ่านฝนผ่านแดดนะบางวันที่ซ้อมกันกลางสายฝนเนี่ยถือว่าซักซ้อมกันอย่างหนักเลย
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นความวิริยะอุตสาหะจริงๆนะคะของทุกๆท่านเลยนะคะที่มีส่วนร่วมในพระราชพิธีครั้งนี้นะคะรวมไปถึงเนี่ยวิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะคะก็ได้เป็นที่โดดเด่นไปทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งเราพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจกันหน่อยนะคะที่มีประสบนิกรทุกหมู่เหล่าจริงๆเดินทางมาจากทุกทิศทุกทางทุกภาคอะค่ะมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งตลอดสองข้างทางเนี่ยนะคะเวลาขบวนเรือผ่านเนี่ยก็จะได้ยินเสียงทรงพระเจริญทรงพระเจริญกึกก้องเลยนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่หลายคนเห็นเนี่ยก็ตื้นตันตามไปด้วยค่ะโดยไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะที่สวนสันติชัยปราการก็เป็นหนึ่งใน14จุดค่ะที่เขาเปิดให้ประชาชนเนี่ยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะคะรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่สองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินถวายพระผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามโดยมีประชาชนเนี่ยเดินทางมาจับจองที่นั่งกันตั้งแต่เช้ามืดนะคะขบวนริ้วขบวนเนี่ยเขาเริ่มกันประมาณบ่าย
ครับ อืม
3 โมงนะคุณผู้ชมแต่ว่าตั้งแต่เช้ามืดนะคะมานั่งกันเต็มพื้นที่แล้วค่ะหวังว่าจะได้มารับชมความสวยงามของพระราชพิธีสำคัญนี่นับว่าเป็นพระราชพิธีที่หาดูได้ยากจริงๆนะคะเพราะไม่ใช่งานประจำปีไม่ได้จัดกันทุกปีนี่เป็นการจัดในรอบ
อืม
5 ปีนะคะนับตั้งแต่ครั้งล่าสุดก็คือปี 2562 นะคะที่นั่งบริเวณสวนสันติชัยปราการ 1,500 ที่นั่งนะร่มก็มานะยาดมก็มาที่แน่ๆเสื้อเหลืองนะคะเกินครึ่งอะค่ะสวมใส่เสื้อเหลืองค่ะนะคะถึงแม้จะไม่มีบางท่านก็ใส่เสื้อสีอื่นแต่ถือธง
ครับ
ติดเข็มกลัดแสดงความจงรักภักดีในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะหลายท่านบอกนั่งเก้าอี้ไม่พอไม่เป็นไรนั่งพื้นเลยนะคะอยากจะมา
อืม
ทูลละอองธุลีพระบาทเข้าเฝ้าพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดนะคะโดยมีทั้งนนทบุรีลพบุรีชุมพรค่ะ ก็นักข่าวไปพูดคุยเนี่ยกลุ่มนี้มีสาวสาวน้อยกลุ่มหนึ่งนะคะบอกว่าเป็นคุณป้าค่ะที่มาจากหลากหลายพื้นที่เลยเวลามีพระราชพิธีมีงานสำคัญสำคัญนะจะรวมตัวกันนัดแนะกันนะคะเพื่อมาเข้าเฝ้าวันนี้ก็นัดเจอกันที่สวนสันติชัยปราการตั้งแต่เช้ามืดมาครบค่ะยาดมยาอมยาหม่องนะคะพัดลมมือถือผลไม้อาหารน้ำดื่มค่ะตอนกลางวันแดดร้อนก็กางร่มนั่งจองไม่ไปไหนเลยด้วยความหวังตั้งใจจะมาชื่นชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์นี้นะคะมีผลไม้มีลำไยมีขนมปังคือเอาละนั่งปักหลักกันอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อรับชมความสวยงามของขบวนพยุหยาตราทางชลมารคอีกด้วยค่ะ
เป็นพิธีใหญ่ ที่ท่านเสด็จทางชลมารคในการทอดกฐินที่ไปวัดอรุณค่ะ หาดูได้ยากเลยค่ะ เป็นไฮไลท์ของประเทศไทยของเราเลย ที่ทั่วโลกต้องการดูเรือสามลำนี้ที่ประเทศของเราอะค่ะ เห็นใช่ อ๋อ ทุกคนที่มาวันนี้คือทุกคนก็ตั้งตารอที่จะมาดูเรือด้วย แล้วก็มาชมพระบารมีของท่านด้วยที่ท่านเสด็จประทับในเรือค่ะ
เนี่ยค่ะพูดไปก็ปลื้มปิ่มน้ำตาจะไหลไปนะคะแล้วก็ไม่ได้มาแค่งานเดียวนะงานไหนงานนั้นถ้าสะดวกมีเวลานัดแนะกันเลยค่ะจะมาจากเหนือใต้ออกตกพอมาเจอกันในงานพระราชพิธีเราคนไทยด้วยกันเรารักในหลวงรักพระราชินีนะคะนี่สดใสมากแม้แดดจะร้อนเปรี้ยงขนาดไหนก็ตามนะคะทีมข่าว
อืม
PPTV ค่ะไปคุยกับคุณวาสนาโคชสิงห์นะคะอันนี้มาจากหาดใหญ่เลยนะมากับครอบครัวค่ะเดินทางมาถึงกรุงเทพเนี่ยล่วงหน้าด้วย1วันมาดูสถานที่เลยตระเวนดูนั่งตรงไหนดีอยู่ตรงไหนกันดีนะคะหวังว่าจะได้มาเข้าคิวมาจับจองที่นั่งด้านหน้าแล้วก็ได้มุมที่ดีที่สุดนะคะโดยเธอเนี่ยมาช่วงเช้ามืดเช่นเดียวกันมาถึงสวนสันติชัยปราการตั้งแต่ตี 5ค่ะที่สำคัญนะคะที่น่าชื่นใจก็คือนอกจากจะมาร่วมพระราชพิธีมาร่วมชมพระราชพิธีแล้วเธอมาให้กำลังใจลูกชายค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในฝีพายด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นวันที่เธอและครอบครัวเนี่ยปลื้มใจภูมิใจมากที่สุดที่ลูกได้มีส่วนร่วมในพระราชพิธีครั้งสำคัญก่อนที่จะเริ่มงานนะคะคุณแม่ก็ได้มีการพูดกับลูกชายด้วยนะบอกทำเต็มที่นะลูกในฐานะทหารของพระราชาค่ะ
น้องบอกว่าก็ซ้อมมาหลายเดือนนะคะ แล้วก็บอกน้องว่าพยายามทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด แล้วก็คือมันเป็นความภูมิใจเนาะทั้งพ่อแม่และทั้งตัวของน้องนักเรียนจ่าน้องฝีพายก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
ในความรู้สึกของความเป็นแม่ เราก็ภูมิใจกับลูกชายที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ ได้เป็นทหารของพระราชา ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมความภูมิใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะที่บริเวณสวนสันติชัยปราการแห่งนี้นอกจากจะมีการจัดที่นั่งสำหรับประชาชนยังมีการนำจอ LED ขนาดใหญ่ตั้งไว้2จุดด้วยสำหรับใครที่มาไม่ทันช่วงเช้านะอย่างที่บอกงานมีบ่าย 3แต่มากันตั้งแต่ตี 5นะคะเพราะฉะนั้นที่มันก็ถูกจับจองกันอย่างรวดเร็วเลยอะค่ะก็เลยมีการจัดเอาจอ LED ขนาดใหญ่ไปตั้งเอาไว้นะคะให้ชมผ่านการถ่ายทอดสดแทนค่ะ
ส่วนบรรยากาศอีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับเราไปดูที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา โรงพยาบาลศิริราชนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา 11 โมงนะครับประมาณ 30 นาทีก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเปิดให้ประชาชนที่มารอเข้าคิวรับชมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาให้เข้าไปลงทะเบียนจับจองที่นั่งกันที่ท่าน้ำด้านในนะครับจริงๆเนี่ยมีประชาชนมาเข้าแถวทั้งสองฝั่งนะครับเป็นแถวสั้นๆบริเวณทางเข้าสวนนะครับไปยังอาคารปิยมหาราชการุณประมาณ 50 เมตรครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตั้งแต่หน้าทางเข้าสวนนะครับยาวไปจนถึงศูนย์พิษวิทยาศิริราชไปประมาณ 350 เมตรครับโดยประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็เนี่ยสวมใส่เสื้อสีเหลืองกันแล้วก็ต่อคิวยาวแค่ไหนก็ยังต่อคิวรอเพื่อที่จะลงทะเบียนกันนะครับทีมข่าวไปพูดคุยกับผู้ที่เดินทางมาร่วมพิธีท่านหนึ่งคุณจันทราสุขจิตนะครับอายุ 43 ปีเธอเนี่ยเดินทางมาถึงที่นี่มาต่อคิวเป็นคนแรกเลยครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยเดินทางมาจากบ้านแถวแถวหนองแขมกรุงเทพนี่เองนะครับนั่งแท็กซี่ออกมาตั้งแต่ตี 3แล้วก็มาถึงที่ศิริราชเนี่ยประมาณตี 4นะครับตัดสินใจมาตั้งแต่เช้าเลยไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะมาถึงเป็นคนแรกและก็มาที่มาถึงเป็นคนแรกแล้วก็มาเช้าแบบนี้เพราะว่าต้องการจะจับจองที่นั่งดีๆเพื่อรับชมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนะครับไม่อยากให้คลาดสายตาเลยเพราะเธอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ดูแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้เพื่อเอาไปเล่าให้ลูกหลานฟังในอนาคตด้วยครับ
ก็เตรียมพร้อมค่ะ ก็เตรียมทั้งร่ม มีเสื่อค่ะ
ค่ะ
มีห่อข้าว มียายาลมยาดมยาหม่องพร้อมค่ะ
อืม
เสื้อกันฝนค่ะคือ
คือจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราจะพร้อมในการดูพระราชพิธีในวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะเราจะไม่ให้คลาดเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เราจะไม่ให้คลาดสายตาเลย ค่ะพี่เคยมาดู งานพิธีพยุหยาตราทางชลมารคมาก่อนไหม
ยังไม่เคยค่ะ
ในชีวิตนี้คือไม่เคยเลย
ไม่เคยค่ะครั้งนี้ก็เลยแบบเอามาได้ที่หนึ่งเลยค่ะที่นี่
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ทำไมถึงแบบตัดสินใจตั้งมั่นตั้งอกตั้งใจว่าจะต้องมาวันนี้จะต้องมาเห็นให้ได้แล้วก็จะต้องมาดูกับตาจองที่นั่งดีๆได้ขนาดนี้
ครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหมคะ สมัยก่อนเราก็ดูแต่ทีวีดูถ่ายทอดสดหรือสมัยตอนเด็กๆอะค่ะ แต่เนี้ยมันมีสื่อโซเชียลในมือเยอะ แล้วเราก็เห็นทั้ง กำลังพลก็ มีทุกคนมีขวัญกำลังใจที่แบบเต็มที่เต็มร้อยทั้งเราเป็นคนของ ยุคนี้เราก็ยังมาถวายพระพรท่านด้วยแล้วก็มาชมกฐินหลวงใช่ไหมคะเป็นช่วงกฐินคือทุกอย่างเราอยากจะให้ชีวิตของเราอยู่ในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่มีอะไรที่ดีๆให้ลูกหลานเราได้ดูและได้สืบทอดต่อไปว่าครั้งหนึ่งนะแม่เคยมาดูนี้นะไม่ใช่ว่าเราอยู่แต่ที่ทางบ้านออนไลน์แม่เคยมาอยู่ตรงจุดนี้ค่ะก็อยากให้ลูกได้จดจำในตรงนี้ด้วยค่ะ
โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะ
อืม
เป็นการปลูกฝังว่าโอ้จริงๆพระราชพิธีใหญ่แบบนี้ เราไม่ได้เอาแต่นั่งดูอยู่ที่บ้านนะ เรามีโอกาสขอเข้ามาขอมานั่งดูด้วยตาของตัวเองหน่อยนะคะ อีกคนนึงมาไกลเหมือนกันค่ะ แล้วอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ของทีมข่าวด้วยนะคะ ผู้สื่อข่าวของเรา
อืม
นั่นก็คือ ผู้หญิงท่านนี้นะคะ มาจาก หัวหินประจวบคีรีขันธ์เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะหน้าคุ้นเหรอคะหน้าเหมือนใครหน้านะคะก็หน้าเหมือนคนที่ถือไมค์สัมภาษณ์นั่นแหละค่ะคุณกนิกาพัดแช่มอายุ
หน้าคุ้นๆนะ <chuckles> อืม
52 ปีค่ะเธอเป็นคุณแม่ของน้องหมอกนะคะผู้สื่อข่าว PPTV ของเราก็เดินทางมาจากหัวหินประจวบคีรีขันธ์คุณแม่มากับคุณยายเลยนะคะมากันตั้งแต่ตี 3นะคะมาถึงโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยประมาณ 6:30 นนะเรื่องนี้ไม่ได้บอกลูกสาวด้วยนะคะเซอร์ไพรส์เลยค่ะไปเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะนี่ค่ะคุณแม่คุณลูก คุณผู้ชมนี่ไม่ได้เซตขึ้นมา
คือไม่บอกลูกด้วยนะ
ตกใจจริงๆหมอก็จะเดินคือเข้าใจไหมเวลาไปถึงเนี่ยเราไปแต่เช้าคนยังไม่เยอะเราก็ต้องไปเดินตามวิสัยนักข่าวไปเดินดูว่า
<chuckles> ครับ เออ ครับ สำรวจดูตรงไหนเออ
คุณป้าท่านไหนคุณพี่ท่านไหนน่าพูดคุยด้วยเอ๊ะทำไมคนนี้หน้าคุ้นๆอ้าวแม่ดิฉันเองนะคะไปสัมภาษณ์คุณแม่น้องหมอกหน่อยบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเดินทางมาจากหัวหินตั้งใจมาชมขบวนเรือโดยเฉพาะเลยละค่ะ
สวัสดีค่ะ เดินทางมาจากไหนคะ
หัวหินค่ะ
มายังไงมากับใครคะ
มากับอาค่ะ มากับยาย
มากับยายเหรอคะ
ค่ะ
เห็นว่าเดินทางมาวันนี้ไม่ได้บอกลูกเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งใจเดินทางมา
ตั้งใจเดินทางมาค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ตี 3ค่ะ
ตี 3ออกจากหัวหิน
ค่ะ
แล้วมายังไงอะคะ
มารถมินิบัสค่ะ
มารถมินิบัสจากหัวหิน
ค่ะ
มาถึงนี่ตั้งแต่กี่โมงคะ
มาถึงนี่6 โมง6 โมงกว่า
6 โมงเช้า คนเยอะไหมคะ
ๆเริ่มเยอะแล้วค่ะ
เริ่มเยอะแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
วู้รอตั้งแต่6 โมง
ใช่ค่ะ
จนเปิดให้เข้า11 โมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะคำถามนี้ไม่ได้ถามในฐานะผู้สื่อข่าวอย่างเดียวนะ
อืม
สงสัยด้วยเหมือนกันว่าแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่มายังไงแล้วโอเคหรือเปล่าเนี่ยยาเยอะคือคุณแม่ก็สุขภาพนะคะมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยคุณแม่ก็พกยาพ่นมาเองด้วยนะดูแลตัวเองอย่างดีเลยคุณหมอก็ตกใจไปเจอกับคุณแม่นะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นภาพความน่ารักบอกแล้วว่าจากที่ไหนเหนือใต้ออกตกนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยพสกนิกรชาวไทย
อืม ครับ อืม
มาหมดแล้วค่ะ มาร่วมพระราชพิธีสำคัญคุณแม่ดิฉันเนี่ยปกตินะ
ครับ
ถ้าสุขภาพแข็งแรงดีเนี่ยไปตลอดนะคะ
อืม
งานแบบนี้วันเฉลิมวันอะไรนี่ไม่เคยขาดเลยบางทีดูทีวีก็ไปเห็นแม่ตัวเอง ไปมองหาเหมือนกันว่านั่งอยู่ตรงไหนของสนามหลวงนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหประทับใจจริงๆค่ะ ร้อนก็ไม่กลัวฝนก็ไม่กลัวนะคะ โดยการเข้าร่วมชมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาโรงพยาบาลศิริราช เจ้าหน้าที่เขาจัดที่ไว้ 3 โซนนะคะ ตรงนี้เนี่ยรับได้ตั้ง 1,100 คน ปรากฏว่ามาเกินค่ะ มาเกินกว่าพื้นที่นะคะ แต่เจ้าหน้าที่ก็เปิดให้เข้าพื้นที่ได้ โดยจะเน้นให้ประชาชนเนี่ยนั่งเก้าอี้ที่จัดไว้บริเวณด้านหน้าให้เต็มก่อน ส่วนใครมาทีหลังก็ยื่นหรือว่านั่งบริเวณพื้นที่ว่างได้นะคะ ทั้งหมดก็จัดการด้วยความปลอดภัยนะคะ ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่นั่นเองค่ะ